ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เพจดังปูดเขมรเตรียมงัดซากมิก ยี่สิบเอ็ด สู้กริปเพน เอฟ สิบหก ไทยค่ะ สุดท้ายวืดรัสเซียเอาคืนไม่ขายอะไรให้ค่ะ เขมรหน้าแหกยับค่ะ เพจดังปูดเตรียมงัดซากมิก ยี่สิบเอ็ด สู้กริปเพน เอฟ สิบหก ไทย สุดท้ายวืดรัสเซียได้ทีเอาคืนหนัก ไม่ขายอะไรให้ หลังฮุนเซนร่วมประณามรัสเซียบุกยูเครนค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาสื่อกัมพูชาได้รายงานว่าสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะได้กล่าวว่าเตรียมพิจารณาให้โบนัสให้กำลังใจทหารกัมพูชาที่สามารถยิงรถถังและเครื่องบินรบของศัตรูตกได้นี่ไม่ใช่การดูหมิ่นแต่เป็นการป้องกันตัวเองของกัมพูชาเมื่อถูกศัตรูรุกรานค่ะซึ่งการพูดดังกล่าวค่ะคาดว่าน่าจะเป็นการให้ขวัญกำลังใจกับทหารหลังถูกทางการไทยค่ะออกมาตรการกดดันอย่างหนักทั้งตัดไฟตัดเน็ตปิดด่านชายแดนรวมถึงแสดงศักยภาพทางทหารค่ะต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภาค่ะพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลค่ะผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวถึงกรณีที่การประชุมสภากลาโหมได้อนุมัติให้เตรียมแผนเผชิญเหตุในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าการเตรียมความพร้อมของเราเป็นการเตรียมความพร้อมปกติซึ่งหากเกิดสถานการณ์สู้รบก็สามารถนำเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการได้ภายใน ห้า นาทีเมื่อถามถึงกรณีที่พลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาประกาศจะให้โบนัสทหารกัมพูชาที่ยิงเครื่องบินรบของไทยตกนั้นผบทอค่ะได้กล่าวว่าการปฏิบัติการของเราคงไม่ถึงขนาดนั้นหน้าที่ของเราก็เพื่อปกป้องอธิปไตยค่ะไม่มีอะไรที่จะต้องไปกังวลเพราะเราไม่ได้รุกรานใครเพียงแต่เราต้องเตรียมความพร้อมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของประเทศค่ะส่วนการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการปกป้องอธิปไตยนั้นพันอากาศเอกพันธ์ภักดีค่ะได้กล่าวว่าตนขอให้มั่นใจในประสิทธิภาพของกองทัพซึ่งกองทัพอากาศค่ะรวมถึงเหล่าอื่นๆมีความพร้อมสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของประเทศเรามีความมั่นใจและเตรียมพร้อมตลอดและยึดมั่นว่าจะไม่รุกรานใครนอกจากนี้ค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านได้ระบุว่าเชื่อมั่นในกองทัพในการร่วมมือการดูแลประเทศด้วยค่ะและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทางเพจ Army Military Force สำรองค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าฮุนมาเน็ตสั่งขุดซากมิก ยี่สิบเอ็ด หนึ่งลำค่ะหลังจอดทิ้งไว้นาน สามสิบ กว่าปีหวังฟื้นคืนชีพไว้บวกกับกริปเพน เอฟ สิบหก ของไทยด้านช่างเทคนิคทัพฟ้าเขมรชี้หาอะไรไม่ได้แล้วเพราะรัสเซียไม่ขายค่ะเหตุมอสโกไม่พอใจฮุนเซนหลังเคยประณามปูตินบุกยูเครนค่ะ ย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ฮุนเซนตอนเป็นนายกค่ะ เคยเอาใจชาติตะวันตกด้วยการประณามรัสเซียบุกยูเครนสมัยใหม่ๆ และยังส่งทหารเก็บกู้ระเบิดไปช่วยยูเครน จนสถานทูตรัสเซียออกมาบอกให้มันหุบปากบ้างนะ เพราะหวังว่าชาติตะวันตกจะเห็นใจ แล้วยกเลิกคว่ำบาตรกัมพูชาโดยเฉพาะสหรัฐนะ แต่สุดท้ายชาติตะวันตกก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดของมันค่ะ อันที่จริงก่อนเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครน รัสเซียเคยช่วยเหลือกัมพูชาหลายอย่าง ทั้งด้านการเงินและอาวุธยุทโธปกรณ์และอนุญาตให้กัมพูชาส่งทหารไปเรียนที่รัสเซีย เหมือนไทยเราก็ส่งไปนะเรื่องนี้เล่นเอารัสเซียไม่พอใจถึงขั้นลดเจ้าหน้าที่รัสเซียในสถานทูตที่พนมเปญและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมารัสเซียไม่เคยให้ความช่วยเหลือเขมรอีกเลย เพราะปากไอฮุนเซนแท้ๆนะฮะซึ่งย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศนะคะลงมติเห็นชอบญัตติประณามความพยายามของรัสเซียในการผนวกดินแดน สี่ แคว้นของยูเครน เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย มีเพียง สี่ ประเทศที่ค้านมติดังกล่าวค่ะ ได้แก่ซีเรีย นิการากัว เกาหลีเหนือ และเบลารุสค่ะ โดย สามสิบห้า ประเทศงดออกเสียงค่ะ ในจำนวนนี้รวมถึงจีนค่ะ พันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย อินเดีย ลาว ปากีสถาน เวียดนาม ไทย ศรีลังกา ซูดาน มองโกเลีย ทาจิกิสถานค่ะ และก็ประเทศแถบแอฟริกาหลายประเทศค่ะ ขณะที่ชาติอาเซียนอื่นๆค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือกัมพูชานะ แล้วก็มีเมียนมา สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน และก็ติมอร์เลสเตค่ะ ได้เห็นด้วยกับมตินั่นเองค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แฉลั่นทหารพรานไทยสุดอัดอั้นค่ะโดนคำสั่งให้อดทนต้องถอยออกจากหลายจุดขณะทหารเขมรเติมกำลังไม่หยุด ขอนับถือทหารพรานไทยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาถูกยั่วยุถากถางจากทหารกัมพูชาแต่ต้องยอมอดทนรวมถึงต้องถอยในบางจุดเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะ หลายๆคนที่กำลังตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดอยู่ในขณะนี้น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่ามันมีความคุกรุ่นเป็นอย่างมากนะคะแม้ว่าทางฝั่งระดับบริหารจะโต้ตอบกันด้วยมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปิดด่านตัดไฟตัดเน็ตหรือแม้แต่ระงับการนำเข้าส่งออกก็ยังคงดุเดือดค่ะแต่หากว่ามองลงมาในระดับปฏิบัติการทหารในพื้นที่ก็ต้องเจอกับศึกหนักไม่แพ้กันค่ะจากหลายๆคลิปที่ทีมงาน The Critics หามาให้ท่านผู้ชมนะคะจะเห็นภาพว่าพร้อมที่จะปะทะได้ตลอดเวลาแต่ที่ว่ายังไม่มีการยิงกันอยู่ในวันนี้นะคะก็ต้องนับถือหัวใจของเหล่าทหารไทยมากๆค่ะที่ยอมอดทนอดกลั้นแม้ว่าเบื้องหลังลึกๆพร้อมจะปะทะใจจะขาดก็ตามค่ะล่าสุดนะคะสามสิบมิถุนายนหกแปดทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะนักข่าวสายทหารอาวุโสชื่อดังเปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาผ่านรายการเรื่องใหญ่ Live Talk นะคะทาง พี พี ที วี ค่ะแล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะบอกว่าขณะนี้ฝั่งกัมพูชาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเสริมกำลังพอเขาเสริมเราก็ต้องเสริมฝั่งกัมพูชาก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยเพราะว่าเขารู้เขาจะไม่เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ออกเขาก็เลยไม่คุย อาร์ บี ซี ซึ่งไม่ใช่แค่คงกำลังไว้แต่ว่าเขาเพิ่มกำลังด้วยอันนี้มองว่าเป็นบทเรียนของกองทัพสมัยที่เราความสัมพันธ์ดีเนี่ยกัมพูชาก็มาฝึกกับเราทหารไทยก็ไปวางระบบกองทัพให้เขา อันนี้เป็นบทเรียนในอนาคตอย่าไปเอื้อเฟื้อประเทศไหนที่เราไม่ไว้วางใจ นอกจากนี้นะคะทางด้านของพี่เล็กยังบอกต่อด้วยค่ะว่าแนวทางของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกค่ะพยายามจะเจรจาแต่ถามว่าการที่เราไปเจรจากับเขาเราต้องไม่เสียศักดิ์ศรีก็คือต้องมีท่วงทำนองในการเจรจาที่เราต้องไม่ไปง้อเขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องไปง้อเพื่อที่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันเพราะเราเป็นประเทศใหญ่นอกจากนั้นนะคะตอนนี้ทหารในพื้นที่ลำบากใจกันเยอะค่ะต้องระมัดระวังมากกว่าเดิมอีกมากกว่าสมัยก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เขายื่นศาลโลกไปสี่จุดแล้วต้องไม่ให้เกิดเรื่องใดๆทั้งสิ้นตอนนี้เป็นคำสั่งไปเลยนะว่าต้องอดทนให้ถึงที่สุดไม่ให้เกิดเรื่องใดๆเพราะจะทำให้เขาเอาไปอ้างในการที่จะเคลื่อนไหวทหารก็เลยต้องยอมซึ่งจะเห็นได้จากหลายคลิปค่ะพอลาดตระเวนเจอกันทหารกัมพูชาจะเสียงดังใส่ทหารไทยเลยจนทหารไทยเนี่ยต้องเป็นฝ่ายถอยออกมาจากหลายจุดเลยค่ะคือไม่อยากจะมีเรื่องนะคะว่าอย่างนั้นบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องถอยออกไปคือเป็นการทำงานในสถานภาพที่เราต้องอดทนแล้วก็ต้องเป็นรองเขาอยู่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ